สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มี นี่ค่ะ แตงโมนะคะ แตงโมนี้พิเศษนะคะ เพราะว่าครูทัศน์ไปเจอที่ กาบเชิงนะคะ เป็นแตงโมที่ปลอดสาร ทำไมถึงว่าปลอดสารถึงลูกใหญ่ขนาดนี้ทราบไหมคะ ก็คือเอ่อเขาปลูกใน ในป่าอ้อยนะคะ คืออ้อยนี่เวลาเขาเขาลงลงปลูกครั้งแรก ลงปลูกครั้งแรก แล้วก็ เขาจะเอาแตงโมทุกเจ้าเลยนะคะ จะเอาแตงโมนี่ไปไปปลูกแซม พอไปปลูกแซม แตงโมก็จะงามงามจากจากได้ที่ได้ได้ปุ๋ยอ้อยนะได้ปุ๋ยอ้อยแล้วก็จะงามแล้วไม่มีการฉีดยาเลยนะคะ ไม่มีการฉีดยาฆ่า อ่าแมลงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าปลูกในป่าอ้อยเนี่ยมันจะเหมือนว่าอ่าพวกแมลงต่างๆ เขาจะไม่ค่อยไป ไปวุ่นวายกับป่าอ้อย นะคะ ก็เลยทำให้แตงโมนี้เจริญงอกงามแล้วลูกใหญ่ขนาดนี้ทราบไหมคะลูกเท่าไหร่เนี่ย อ่า สามสามลูกหนึ่งร้อยก็ตกไปประมาณอ่าลูกละสามสิบห้าบาทนะคะ ใหญ่มากนะ มาดูนะคะ เดี๋ยวครูทัศน์จะผ่าให้ดูว่าจะแดงไหม แล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเราเรามาดูกัน นี่โอ้ขนาดแค่นี้นะคะ <laughs> ขนาดแค่นี้นะนะคะครูทัศน์เป็นคนที่ชอบกินแตงโมค่ะ แต่ก็ต้องเลือกนะคะ ต้องแตงโมที่ปลอดสาร ถ้า ไปซื้อ ในห้างนี่ ขายกิโลละ สามสิบก็มีสี่สิบก็มีนะคะ มาดูกันนะคะ ไม่มีการฉีดยาไม่มีการว่าอ่าฉีดสารให้แดงนี่ โอ้โห นี่ค่ะ แดงเต่งๆเลยค่ะนี่ ยิ่งแช่เย็นนะคะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะ ชิมให้ดู อร่อยขนาดไหน มีเล็กไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หวานมาก น้ำมัน คิดถึงอดีตสมัยเด็กเลยอ่ะ กินแตงโมแกงกินแตงโมที่หวานแล้วมันจะมีกลิ่นของแตงอ่ะ กลิ่นของแตงโมมันจะเป็นเอกลักษณ์อะนะคะ อร่อยมากนะคะ ถ้าเราไปกิน อ่า แตงโมที่เขาปลูกแล้วเขาฉีดยาหนักๆอะ กินไปแล้วมันจะกัดลิ้น รู้สึกชาที่ปลายลิ้น รู้เลยว่าเนี่ยเขาใช้ยาเยอะ นี่ไม่มีการชาไม่มีอะไรเลย แล้วหวานมาก หวานแบบ แล้วกลิ่นออกธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ คือครูทัศน์ซื้อมาเยอะแล้วก็เอาไปแบ่ง แบ่งให้เขาทาน มีแต่คนบอกว่าแตงโมอร่อยมาก คือถ้าแตงโมปลอดสารอะนะคะ อร่อยแล้วกลิ่นรสชาติมันหายากนะคะ ซื้อมาไว้เกือบห้าร้อยอ่ะ <laughs> เก็บไว้ทาน อืม อร่อยมากเลยค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆอ่ะ ปีหนึ่งจะเจอสัก สักครั้งหนึ่ง สองครั้งแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าเราไปเจอแล้วต้องคนที่เราไว้ใจจริงๆนะคะ ไม่ให้มาหลอกเราได้ว่า อ่า เขา อ่า ไม่ฉีดยาหรอก แต่พอเราพอกินเราจะรู้ทันทีเลย ปลายลิ้นจะชานะคะ แล้วรสชาติไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แช่เย็นนะคะ สุดยอดของความอร่อยเลย แช่เย็นแล้วมันจะหวานเจี๊ยบค่ะ อร่อยมาก อยากให้ทาน อยากให้ได้ทานด้วยจังเลยอ่ะนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะแช่เย็น หายากมาก ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง บางทีก็อด บางทีบางคนที่ชอบแตงโมนะคะ บางทีเจอขายตามถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่บอกว่าเนี่ยจะไม่ซื้อเด็ดขาด เพราะว่ากินบางทีท้องร่วง บางครั้งก็ชาแล้วมันมีอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะ เพราะนั้นก็หายากนะคะ เพราะนั้นก็อีกสักชิ้นนะคะ อืม หวานอร่อยสุดๆเลยอร่อยมาก มาทานแตงโมปลอดสารด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย